คุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่
ฐานะจนไอ้โดนเหยียดยามมาก่อนบ้าเบอร์สิดินขาอ่อนพุสตา ต้องดาวน์โหลดเรื่องนี้ล็อกเอา นัตตี้ยังไงนี่โอ้ย อะไร
เรานึกว่า เรา
วันนี้จะมาเยี่ยมชมวัดป่าดอนบง สวัสดีนะครับวันนี้เรามากับยูนิฟอร์มของทางบริษัท
เออเป็นพนักงานบริษัทวันหนึ่ง
โอ้โห ใหญ่มาก อุ้ยก่อขึ้นแล้วใหญ่มาก
ดี
สวัสดีครับ
บอกอันนั้น อันนั้นนะแม่
นั่นเดี๋ยวพี่วัด อันนี้ทางเข้าวัด
อันนี้อันนี้ซาร่ากินเขา
กำลังกินข้าวนะครับ
เออ นี่ครับ
อันนี้เป็น สำนักงาน ออฟฟิศนะครับ ผมหัวด้วยกันทีมั้ง
เออ
ต้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ชอบตอนนี้กำลังก่อก่ออิฐอิฐใช้ใช้อิฐมวลเบานะครับ
กำลังตอบ สอง
เป็นบอก
อะไรข้างนอก
ใช่ซับเสียงหรือเปล่า เขาจะเผื่อเผื่อซับเสียงด้วยเหรอ ปกติมันสั้นเดียวบอก
จังหวะ
ปกติเขาเขาสร้างกันกี่ชั้นนี่ครับ อิฐมวลเบานี่เขาอยากเข้าไปได้บอก
แล้วอันนี้ชั้นเดียวใช่ไหม
อืม
น่าจะสองชั้น
ไม่
ห้องหนึ่ง
ไม่รู้
อุ้ย
ต้องถามเขาไงนี่
ห้องเยอะมาก บ้านหลัง
แต่ว่ามองนี่คือมีชั้นเดียวหรือว่ามองหัน อันออกตั้งออกแบบเองว่าให้มีสองชั้นเพื่อที่ซับเสียง
เอออันนี้มีชั้นเดียวนะอันนี้ไม่ใช่เดียวเลยนะ
ชั้นเดียวหมดเลย ห้องอะไรบ้างนี่
เอาขึ้นหลายห้องใช่ไหมเยอะมาก
คือเยอะแท้
ก็อยู่ที่ชั้นเดียว ก็เหมือนกันไป
พันสามแล้วจ้า
เดี๋ยวแชร์ก่อน
น่ารักมากน้องบิ๊ก เก่งมาก อันนี้จะเป็น
ขออนุญาตแชร์ไปหน่อยนะครับ นี่บ้านหรือวัด
วัด
ห้องหรือวัด
ห้องทำงาน
ห้องเก่าวะเรื่องห้องดีวะ
อันนี้คือหน่อยสันบ่เป็นดอก
ห้องห้องน้ำน่ะ
บัว
ห้องทำงาน
เขาคือสับออก
ห้องน้ำอยู่ไหน
ห้องน้ำอยู่นี่ดิเมื่อกี้เขายางไก่มาแล้ว
อันนี้กับแมนนี่
เอาคือสับออกขึ้นหลายๆเถอะ
มันเป็นทางทางอันนี้ห้องประชุมใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
ห้องประชุมใหญ่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
ฝากหน่อยนะครับใหญ่มากเลยค่ะ
อันนี้ห้องทำงานนี่เป็นซอยเป็นซอย
ห้องคอมบ่
ของห้องแบบ
อืม ตั้งทำงาน
เรื่องไหนต่าง
เดินไปช้าๆให้เรา
ทำเอกสารสิเนาะ
อ๋อนี่ห้องน้ำอยู่นี่
แมนเมื่อกี้เขาย่างไก่มาเลยรอบหนึ่ง
นี่ห้องน้ำ
นี่แหละ
อันนี้ห้องน้ำที่นี่
ทำท่อไว้รอแล้วนี่
อันนี้ห้องน้ำนะครับ จะมีเป็นห้องน้ำใช้อิฐอันนี้
อืมอิฐอีแดง
เพราะว่ามันเป็นห้องน้ำ
เขาเรียกอิฐแดง
อิฐม่วง
บอก
คุณที่ให้ความรั
การสีแดงเนาะ
เขาถูกต้องนะที่อิฐแดงจริงๆเลย อันนี้เป็นห้องอะไรวะ
ห้องอะไรบ้างนี่
ถ้ามันเป็นห้องเยอะจัง
อันนี้ห้องรับแขกนี่ไงที่บอกว่าชมวิวบ้านตัวเองไง
ว่าแมนที่พูดของเราเองพูด
อ๋อมันคือกันบ่ อ๋อมันเหมือนกัน
เนี่ย
ใช่ไหมเปิดยังยังยังไม่เปิดครับยังสร้างไม่เสร็จครับ
เปิดยังพนันสมมติว่ามันมีหลังคาเสือยังไงจะออกไปเนาะ
เปิดยัง
มาดูห้องนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวห้อง นี่เป็นงานหรอกได้
สวัสดีครับ
ครับครับว่าเป็นยังครับผม กว้างมากนะครับอันนี้
อ๋อ
อันนี้เป็นห้องซ้อม
สร้อยเอาอีกบ่
ห้องเต้นห้องซ้อมเต้น ห้องซ้อมเต้นแดนเซอร์พี่น้องมองนี่เอาไว้เต้นแล้วค่อยเด้งไว้เล่า
เข้ากลุ่มปิดวันนี้นะครับวันนี้ซื้อซื้อวันนี้คุ้มวันนี้นะครับ อันนี้สร้อยมาทำอะไรนี่
ห้องเก็บของเก็บพวกลำโพงพวก
อ๋อ อ๋ออุปกรณ์
ของเก็บของเก็บลำโพง
อืม
เก็บต่างๆ แต่ว่า
เก็บเสื้อผ้า
ระบบไฟแมวระบบไฟแต่ปิดไฟปุ่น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 แหวน
เออ
แต่งตัวก็ได้
แมน เปลี่ยนแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้านั่งพัก อ่านี่ขอสอบถามคุณวิกนะครับผมตั้งงบไปกี่ร้อยล้านครับเนี่ย <laughs> ทำไมมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ
ไม่เรานี้
กำหนดเสร็จเดือนไหนคะใครรู้อันนี้บรรยากาศของแคมป์คนงานนะครับ
บรรยากาศของแคมป์ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วมาโดน เดียว เดียวนะครับ ไปถึงห้องเดียวเท่าไหร่
เออ อันนั้นไหม
แต่ว่าทางที่ไปแย่มันเยอะเยอะเหยียบอยู่ก็จะพัง
รั้วแบบที่เราเห็นวันนั้นเลยไหมจำได้ไหม
สกลนคร
เออ
นั่นแหละที่อย่างนั้น นี่คือทุกอย่างใช่ไหมที่ซื้อเลยที่ซื้อข้างหลัง โอ้โห
ฉันในเมื่อวาน
ป้า
หลังจากเสร็จ
วัดเออที่วัดวัดจ้า
เมื่อกี้เสร็จจากสารวัตรแล้วนี่ก็มาชมกุฏิของเจ้าอาวาสครับ <laughs> เลือกอิฐได้ดีมากค่ะบริษัทนี้
ใช่
คุณภาพอยู่นะครับ
อันนี้เป็นสำนักงานอันนี้ไม่ใช่บ้านนะอันนี้เป็นสำนักงานเอาไว้อยู่
แม่
ทำงานอย่างเดียว
ใช่ครับแม่
อะไรป้าดป้าดจะถูกหมดบ้าน
แม่บ้านยังไม่ได้รับสมัครนะครับเพราะพอดีบ้านยังสร้างไม่เสร็จครับ
นี่มัน
<laughs> มันเบื่ออีหลี
อันนี้อันนี้ไม่ใช่เร็วกว่าอันนี้ผม
เพราะอันนี้สร้างรุ่นเล็กแต่ว่าโครงสร้างมันคืออะไรล่ะ
ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่เธอเข้ามา
ปาด
ต้องสั่งหรือสั่ง
แบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์
คนเช็คกระจกสิบคนครับบ้านหลังนี้ แม่บ้านเต็มตัวเลยนะครับ
เดินไปช้าๆให้เราได้อยู่ด้วยกัน
เท่ากับบ้านสี่หลังเลยนะนี่ ใหญ่ขนาดนี้ เมนเมน สร้างบ้านสี่หลังเลย
โลกของฉัน
สวัสดีครับ
ในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
คิดอะไรเนี่ย
ไม่มีเธอ
ว่าเขาแจ้งหลังกูเลยพี่
ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบ
คือที่หลังเขาที่อยากเราได้อยู่
โอ
ใหม่
้
เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำ
วิวสวยมากเลยค่ะ
บ้านเราสิบชั้นนะครับ
ถ้าหาก
อันนี้ก็คือสำนักงานใหม่ของเราที่เสร็จแล้ว
นี่ครับ
พร้อมอยู่โตเกียวมิวสิก
ใช่ครับอันนี้สำนักงานของเราอีกอันหนึ่ง เป็น
บ้านหลังใหม่ของเรานี่นะครับโตเกียวมิวสิก เราจะมาทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ตรงนี้นะครับ
ออฟฟิศสำรองเหรอเดี๋ยวให้รู้รู้ไป
สำรอง ยามคน
หนึ่งสองสาม ออฟฟิศใหม่ของเราเสร็จแล้วสิ
จริงๆแล้วออฟฟิศของเราไม่ใช่หลังนั้นนะครับเป็นหลังนี้
อันนั้นของแค
หลังนั้นเป็นของโชว์เฉย
แคมป์แคมป์คนงาน
แคมป์คนงานบ้านเราอยู่นี่บ้านเราจริงๆเราอยู่นี่นะครับ
อืม
นี่นะครับบริษัทโตเกียวมิวสิกนะครับ
ใช่ครับ บ้านหรือวังคะ ตอบนะคะ
อันนี้เป็นวัด อันนี้จะทำวัด
กุฏิเจ้าวาดค่ะ
กุฏิจ้า ว่าแสดงของน้ำด้วยเนาะ ไว้ หมั่งบนเนี่ย ไปเสียหลักของสาว
มันยกไปได้เนาะ แมน
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
เปลี่ยน เอาไปของนายเขาก็อะไรสมบูรณ์อ่ะ
ไม่มีเธอไม่ขอบคุณที่ให้ความรัก
เนี่ยเป็นบัวเป็นยังไงมันไอ้มันเขาไปเล่นไง
หรือว่าทำ
เข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบ
ทำโรงจอดรถก็ได้นะ
ไม่ก็เราไม่ตัดมันเอ๊ะแค่กันเลยเนี่ยแล้วเรามองมาให้เป็นแบบอะไรกันไปเลย
อืมให้มัน
ที่เราไม่ต้องทุบ
ให้มันกลมกลืนกันไป เสียดายเนาะเป็นลายแสนนี่นี่ ไม่บอก
โอ้ข้างหน้าหมด
เนี่ย นั่นแหละแพงทุบซ้ำทุบเงินเลย บ้านพักที่รอของทีมงานสร้างตอนไหนครับ
ต่อกันตรงกลางนั่นแหละ
ใช่เดี๋ยวที่ส่วนนี้เสร็จก่อนนะครับ
ใช่จ้า ต้องจ้า
เสร็จไปทีละอย่างก่อนได้อพี่น้องเอ้ย
ช่างดูเงียบเหงา ไม่มี
ทำไม
นี่จะเป็น วัดโตเกียวพัฒนา
เขาบอกว่าสร้างใหญ่กว่าวัดทุ่งเศรษฐี
เข้ามาแบบให้ฉันมี
ต้องขายกันอุ้ยมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าหากมีเวทมนต์
เอ้ยจำจำ feel นั้นได้ไหมที่เราเดินดูวันนั้นนะแบบแบบนี้เลย
ร้อน
ที่รถเหลืองไปนะ เออ
เฮ้ยมันถึงว่าราคาที่มันเป็นแบบนี้
แมนมันก็จะเป็นแบบอัน ตรงนี้ไหมวันนั้นนะที่เรายืนดูนะโบกมือ
ทรงพระเหรอ
<laughs>
ไม่ได้นะระเบิดไฟ
โลกของฉันในเมื่อวานมันช่างดูเงียบเหงา
ทรงพระ
ไม่มีเธอไม่คุณที่ให้ความรัก
หน้าต่างนี่เด้อ หน้าตาบเบิดพี่น้องพูดอ่ะเอาตาออมสู้หมอง
ใช่
ใบใหม่
เอาเอาสู้หมอง
ที่เราเดินมาตอนนั้นเนาะมันจะมีบันไดอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้ว
เดี๋ยวเขาเล่นเมียนี่ดิ
อ๋อนี่เราเสริมมาอีกใช่ไหม
เออ เติมลานหนึ่งเฉพาะช่วงลานหนึ่ง
โอ้ แล้วอัน นึกว่าจะทำออกมาเยอะๆแล้วก็แบบเอารถเข้าไปจอดเป็นคือยังแรกเลยไหมเห็นปะ
ยังไม่เข่า
บ่
อ๋อนี่อันนี้เป็นออกมาข้าง
เออ
ฝนตกก็
จอดรถเดินเข้าบ้านเลย
เผา
ใช่ไหม
โลกของฉัน
มันจะเป็น มันจะเป็นโรงแรม
ช่างดูเงียบเหงา
ตอนนี้ทำเรื่องของเรา
ปล่อยเพชรหลุดมืออ๋ออ๋อไม่ใช่ เลิศมากค่ะบอส เลิศที่แล้วครับโตเกียวมิวสิคเฮา
โอ้เดี๋ยว
นี่
ไม่ใช่เคียง
อืม ถ้าเขายังใส่เสาเข็มมาพี่น้อง มาตรฐานอยู่นะครับบริษัทนี้
น่าจะเข้าฝ้า
อีหลี หนาเลยจะเข่าฟ้า เธอคือที่สุดแล้วในวัยยี่สิบสี่ปีบอสบิ๊ก
มันช่างดูเงียบเหงา ไม่มี
อยู่ผู้เดียวพี่น้อง
อย่าเห็นราคาบ้านแน่นอนนะอันนี้ยังยังมาสั่งราคาบ้านได้นี่
เมียกับบ่มี อยู่ผู้เดียวจังสีเหลียวอยู่เงาเงา
ใช่ไหม
นาตีเขาก็จะนั่นเขาก็ไปได้เมียเขาก็ไปอยู่เซาอยู่ข้างนอก
จ้า ถ้าราคาบ้านขึ้นอีกมันจะสูงสูงขึ้นไปอีกใช่ไหมนี่
หลังคามันก็เป็นทรงอีกช่วงนึง
อืม
คนละไม่ใช่หลังคาเหมือนของอันนั้นของเราเป็นหลังคานะเอง จำซื้อว่าอะไร ฮะ เออ เราไม่ได้ใช้เหมือนของพี่นิ้งอ่ะพี่นิ้งจะใช้อะไรนะ อีกอันหนึ่ง
สามเหลี่ยมบ่
แต่ตามแบบมันมาน่ะสวยแล้วที่ตามแบบของของพี่น้องทำมาสวย
อลังการมากค่ะ
หน้าบ้านคือแดดเสียจ้าย่ามบายคนนี้ แดดอยู่จ้า
เสียใจ
แต่ว่าย่ามมือเซลกับโฮมข้างหลังได้บาน
แมน
อืม แต่เห็นมันแดดในเฮี้ยนกระดาษอย่าเห็นมันอยู่ในโฮมข้างหลังมันจะเป็นเฮี้ยนมันจะเป็น
ข้างหลัง
เรือนจำ
ข้างหลังจะเห็นยัง
มันจะเป็นเรือนจำพี่น้อง
ข้างหลังจะเป็นอะไรตอนนี้มึงยังไม่ได้คิดเลยใช่ไหม เพราะมัน ไปยากนะถ้า ช่างเขาไปทำข้างหลัง
ข้างหลังมันเป็นยังไงมันเป็น ย่างออกไป
บ่มองกัน หลุมลงไปนะไหมที่เขาแข่งกีฬา
บ้านหลังนี้ไม่มีไม่ไม่มีครัวหรือเปล่าไม่มีครัวเพราะว่าแต่ว่า สีสีต่ออยู่ข้างหลัง เป็นครัวแบบ
ก็ห้องแบบนี้ไงต่อไปอีกอันหนึ่งใช่ไหม เป็นบ้านที่มีห้อง นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดงานกัน นะพี่น้องเอ้ย
มืออาชีพเนาะ
แมน
กูเลี้ยวเบิ่งกูก็ขี่แตกแล้ว ขี่แตกยังยังหลังสูง
แมนนะแม่
มีแม่นยิ้มยังหันแม่
แม่ ใช่อยู่สิละ อยากให้ได้ไว้ไว้เด้อยากเห็น
บ้านโตเกียวนี่